สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ เบิ่งสามียายเพ็ญค่ะทุกคนย่างวนหน้าวนหลังค่ะทุกคน What honey? อืม
I'm just looking, we rode.
Yeah. Why?
We,
กำลังดูถนนว่าสันนะ Why?
'Cause
เบิ่งเห็นหยังพ่อใหญ่ You want to make road? You decide or what?
well, it's right now it's slippery. Already slipped because so much uh, bad din.
Yeah. ฝนตกบ่อยค่ะทุกคนค่ะ ตกแห้งเนาะค่ะเนาะเลย เฮ็ดให้
It's never been this wet, stay this long. Never.
Yeah. เลยเฮ็ดให้น้ำตรงนี้มันมันกักขังทุกครั้งค่ะทุกคนเวลาฝนตกเนาะสงสัยเริ่มแล้วค่ะทุกคน เริ่มจะคิดได้แล้วละเลี้ยวเวิ้งนี่เนาะ <laughs> ถนนตรงนี้มันจะสูงเอ่อตรงเราวางนี่มันจะต่ำไปไปมามาตรงนี้ถนนเนาะค่ะเนาะเริ่มจะเสมอกันกับพื้นที่หมองนี่แหละค่ะทุกคน Yeah, you see, honey, uh, this road before high, yeah, high high more in this side.
Oh yeah, yeah. Yeah, and it's just over the years it's went like this,
อืม
you know, spread out.
Yeah.
All the hin went this way.
เห็นเอ่อ here too หม่องนี้เนาะค่ะเนาะฝนตกมากค่ะทุกคนค่ะเฮาย่างบ่ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะมันหลวมเนาะนี่ค่ะนี่น้ำ
Well, that's the thing. Yeah, now it's in this.
น้ำมัน น้ำมันตีกลับเข้ามาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำอยู่ด้านนอกแล้วมันหลายค่ะปีนี้ค่ะทุกคนน่ะหลายมากเลยค่ะ
See?
ที่นี่มันตีกลับมาค่ะทุกคนนี่เบิ่งอ่าด้านในข้างกำแพงยายเพ็ญเนาะมีน้ำเลยค่ะ ทุกคนตัวนี้แล้วเฮ็ดให้ตรงนี้จะย่างบ่ได้ค่ะฝน ตกแห้งเนาะ
But like, you see, this has gotten so soft now.
ดินมันจะ ทรุดเลยค่ะ Yeah.
Yeah, I mean, even to walk, but a car come like this is is dangerous.
Yeah.
Well, it look bad.
อืม So what do you think?
I think we need to start looking to have to wait till everything stopped raining for a long time to make dry, and then probably get cement, because you cannot do right now.
อือฮะ Yeah.
Yeah.
เฮ้ยทุกคนได้ยินบ่ค่ะทุกคนได้ยินบ่โอ้ยยายเพ็ญน่ะ <laughs> อาจจะได้ถนนใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ในที่สุดเราก็ทนบ่ได้เนาะก็เนาะเพราะว่าปีนี้น้ำมันหลายค่ะทุกคนทุกปีก็บ่ถึงขนาดนี้เนาะค่ะปีนี้น้ำมันหลายค่ะแล้วฝนก็ตกบ่อยมากและเฮ็ดให้ด้านข้างจังซี่ค่ะทุกคนน่ะดินมันหลวมมันทรุดค่ะเนี่ยทุกคนก็เห็นเนาะก่อนหน้านี้สามียายเพ็ญซื้อดินเพื่อจะขนมาใส่ด้านข้างนี่ค่ะทุกคนอาจจะเรียบเสมอกันเลยเด้อค่ะทุกคนแต่พอฝนตกมาเนี่ยเนี่ยลุบลงไปจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแล้วก็น้ำตีกลับมาเนี่ยยังเห็นน้ำเลยค่ะทุกคนแต่บ่รู้ว่าทุกคนสิเห็นบ่เนาะค่ะเนาะหญ้าท่วมค่ะเนี่ยน้ำตีกลับมา
Well, we just did this six months.
มันเลยเฮ็ด ให้ เอ่อระหว่างตรงนี้ค่ะทุกคนด้านข้างๆที่เรายืนเนาะค่ะเนาะระหว่างหญ้าระหว่างตรงนี้ค่ะทรุดหมดค่ะทุกคนเวลาฝนมาเนาะเนี่ยนี่สาเหตุคือคือเอ่อเฮ็ดให้เราอะย่างวนไปวนมาค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> ได้เป็นกับว่าเราเฮ็ดหยังมาป่วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ้านแถวถนนเนาะค่ะเนาะอยู่ผู้เดียวค่ะวนไปวนมาเลยค่ะทุกคน <laughs> ที่ไหนได้เราคิดคิดเฮ็ดถนนค่ะทุกคน Yeah yeah design yeah I think so honey อืม
Yeah.
เนาะเฮ็ดตัวพ่อใหญ่ถ้าอยากได้ทางเข้าบ้านดีๆอ่ะก็ต้องเฮ็ดตัวนี่ก็หลายปีแล้วนี่ก็มีแต่ว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดสิเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดง่ายค่ะทุกคนหน้าบ้านปิดไว้เลยค่ะเพราะว่าหมาเนาะค่ะเนาะหมาเข้ามา
Yeah, but if it stayed like this, no problem. But
Yeah มันก็หลายปีเนาะพ่อใหญ่หินมันก็ออกด้านข้างดิหินมันก็สิออกมาอยู่ระหว่างจังซี่นะคะทุกคนด้านข้างๆจังซี่ที่หญ้าปกปกคลุมไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเลยเฮ็ดให้
you still cannot cut grass down here.
Yeah
It's wet. <laughs>
เลยเฮ็ดให้ทรุดหมดเลยค่ะทุกคนค่ะคิดหนักเลยพ่อใหญ่ปีนี้ Yeah this year good rain really.
Yes, yeah, good for <laughs> yeah.
<laughs> Yeah have to make have to make บรรยากาศรอบบ้านยายเพ็ญมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมีแดดแดดจ้าเลยค่ะทุกคนเบิ่งค่ะยามมื้อเช้านี่แหละค่ะแต่ว่าแดดอย่างแห้งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งว่าแดดแดดแบบนี้แหละค่ะทุกคนมันสิมีฝนอีก เพราะว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะมาทุกมื้อเลยค่ะทุกคน มามื้อหนึ่งมื้อหลายๆรอบก็พองกันเนาะค่ะเนาะ
Even here, there's no room for water to go down anymore.
Yeah. อ่าระหว่างตรงนี้น้ำก็บ่บกเป็นจักทีแล้วว่า มันสิบกจังไดฝนมันก็มาเรื่อยพ่อใหญ่เนี่ย because rain come every day.
Yeah.
เออ Yes เอ่อน้ำฟ้าเธอ
No.
มาได้ใส่ไงลางโอ้ He five feet from the water we up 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 there.
Wow, the big water.
ได้ปลาบ่เดียโอ้มองมองมองนี่ก็เลยกลายเป็นมองล่างรถสบายเลยแมันบ่ <laughs>
Look at the shell. How big?
เตียหน้าเนาะค่ะเนาะหน้าหน้าหน้าเคยยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะเพิ่นมาแต่หาปลาเนาะวัดทางนี้
Oh. Mm.
หอย ว้าว โอ้ย ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ too big.
Oh, yeah, it's two.
โอ้ยทุกคน เบิ่งหอย
Hello, hello,
เบิ่งฮัลโหลฮัลโหล
hello, you hear me? No?
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยตลกนะเจ้า <laughs> หลายเลยเด้อค่ะทุกคน Have fish or not นะมีหอยเออมีหอยมีปลาบ่พ่อใหญ่โอ้ยอุ้ย have fish ทางนี้อุ้ยมีปลาเลยค่ะทุกคนปลาลูกคอกน้อยเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าทุกคนสิเห็นบ่หยางมันหลายหลายค่ะทุกคนค่ะนั่นปลาเนาะค่ะเนาะปลาค่ะทุกคนปลาปลา Yeah.
Mm.
โอ้ small fish.
Yeah, but
ปลาคอน้อยโอ้ยหอยอันนี้ว้าว เบิ่งค่ะทุกคน หอยค่ะ หอยเชอรี่ เบิ่งค่ะพุ่นน่ะพุ่นจะจูบกันอีกเยอะค่ะเนาะคู่หนึงอยู่พุ่นพูนอีกคู่หนึงค่ะทุกคนค่ะโอ้เยอะเยอะเยอะอุ้ยปลากับพ่อปลานี่นี่กับปลาคอน้อยค่ะทุกคน ไปละเขางาละปลาหงาละนี่ก็หอยเด้อค่ะ ทุกคนนะทุกคนเห็นบ่ค่ะ อันนี้
Hmm.
too much หอย snail.
Yeah, that, and I see fish over here too, yeah.
Yeah ฉันเห็นปลาด้วยว่าสันนะใส่พ่อใหญ่ <laughs> เบิ่งค่ะทุกคน นี่คืออ่า ข้างบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะ
Watch right,
เนาะ
watch right there, and I'll move him.
Yeah, we move already ค่ะนี่ไปเร็วพ่อ ใหญ่
Uh, it was.
ปลามันบ่สาปานนี้เด่นหอยค่ะทุกคนหอยคุณค่ะ เยอะมากเลย นี่อุ้ยโอ้ย from you show อย่างนี้
Yeah, yeah.
อุ้ยมีหอดหน่วยหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ นี่นี่หน่วยหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยบ่ได้เว้าโพดเด้อค่ะ ทุกคนหลายอีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพุ่นอีกเนาะค่ะเนาะคันแม่นต้มนี่คือได้ต้มหนึงเลยแหละค่ะเนี่ยคันแม่นเก็บไปเนาะแต่ว่ายายเพ็ญยายเพ็ญว่ามัน มันอยู่อ่า
There's enough for one menu.
<laughs> <laughs> แล้วว่า มันพอกินกับมื้อหนึ่งเลยนะแล้วว่าบ่บ่กล้ากินเนาะค่ะเนาะทุกคนเบิ่งค่ะนี่คือน้ำมันตีกลับมาเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมันจะมีหูนะคะทุกคนค่ะปลากับเขามาหอยกับเขามาค่ะทุกคนนี่ค่ะเนี่ยมันตีกลับมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเลยเฮ็ดให้ขังกำแพงยายเพ็ญน่ะทรุดค่ะเอ่อสามียายเพ็ญก็เลยคิดคิดละค่ะที่นี่คิดว่าจะเฮ็ดเฮ็ดถนนใหม่เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เลยดีใจค่ะทุกคนดีใจที่เราเฮ็ดถนนใหม่
Hello. Hello.
<laughs> ฮะอันนี้ What you say?
I said, hey to Lucky.
อ๋อเสียงรถดังเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ค่ะทุกคนดังมากบรรยากาศบ้านยายเพ็ญในเสาร์นี้เด้อค่ะเด้อแดดแรงมากค่ะแต่ว่าแดดนี่อ่าเป็นแดดที่สิมีฝนค่ะทุกคนค่ะบ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่าแดด เอ่อ
What's up, buddy?
แดดบ่มีฝนเด้อค่ะเพราะว่าเบิ่งจากสถานการณ์แล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งจากสถานการณ์หลายๆมื้อที่ผ่านมาเนาะมีแดดจังซี่ก็คือมีฝนไหมค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันสิมาบ่อยมากเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะทุกคนคันแม่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดนะคะนี้ if make road make from there
No. <laughs> No.
สิเฮ็ดจังไหนพ่อใหญ่บ่เฮ็ด ฮอดสุด
Maybe three and a half minutes. That's it. Yeah.
สามเมตรครึ่งพะนะทุกคนสิเฮ็ดถนนสามเมตรครึ่งเนาะค่ะเนาะสามเมตรครึ่งหัวใสยะฮะอ่า three เมตร half
Three and a half minutes. Yeah.
how far show me show me
From like right here
ไปฮอด
to right here.
too small or not?
No, no, that's good.
There and here can can move go up there little bit little bit more more
Yeah. Mm,
out more
well, the more you go, the more money costs. <laughs>
<laughs> ถ้ามันออกไปกว้างมันก็ยังเอ่อใช้เงินเยอะว่าซั่นว่า
Because you see, this is all we drive for cars right here
Yeah.
to right here, you know.
Yeah, but little bit move little bit เนาะ
I can do no problem.
Maybe for you get drunk you know
Oh, yeah.
<laughs> เพื่อเมาน้ำแน่พ่อใหญ่หาพ่อใหญ่ เมา
My husband don't drive car drunk. My husband don't drive car drunk.
<laughs> ถ้าเมาก็ห้ามขับรถว่าซั่นว่าบ่ลิ้นบ่หัวเนาะค่ะเนาะค่ะก็ดีใจค่ะทุกคนค่ะสามียายเพ็ญอ่าเพิ่นก็เป็นสีกังวลเนาะค่ะเนาะเรื่องถนนค่ะคิดเรื่องคิดเรื่องถนนแบบจริงจังแล้วค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เลยเอาบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมาให้เบิ่งแหละค่ะทุกคนค่ะชีวิตยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกอยู่บ้านนอกค่ะนอกเมืองเนาะค่ะเนาะ
And what? What?
สามเมตรครึ่งค่ะทุกคนถนนเนาะค่ะเนาะค่ะ hot เนาะโอเค we walk go home yeah ไปย่างกลับตัวพ่อใหญ่ฮ้อนบ่
Yes, yes.
ฮ้อน <laughs> Have sun early เนาะ sun early.
Mm, yeah.
Too early.
ดีใจ ดีใจค่ะทุกคนเออเราสิเฮ็ดถนนแล้วเนาะค่ะเนาะ สิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคนบ้านหลังนี้เนาะยายเพ็ญก็รอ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 ว่าเราสิเฮ็ดยามใดเนาะ เรากำลังตัดสินใจ แต่ก่อนหน้านี้เราบอกยายเพ็ญ อ่าเราก็ว่ารอเกษียณก่อนยายเพ็ญก็เลยเฉยๆนะคะทุกคนค่ะ นี่เราก็เกษียณมา มาอยู่บ้านก็เกือบจะปีแล้วเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะนี้ After you finish work you come home นะ near one year already เนาะ You come number one October I remember.
Yes. Well, I come Bangkok number fifteen September. Remember, I had to stay two week quarantine.
Yeah yeah yeah
Yeah.
Yeah. เพิ่นมาก่อนนั้นน่ะอยู่แต่ว่าเราก็กักตัวสิบสี่มื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่ามาบ้านนี่ มาฮอดบ้านคือวันที่หนึ่งเดือนตุลาแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็ ใกล้สิขวบปีมาแล้วเนาะ เนี่ยกำลัง เว้าเรื่องเฮ็ดถนนแบบเป็นทางการจริงจัง ถ้าแม่นฝนบ่ดีก็คือสิบ่เว้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะนี่ มองใหญ่เลย
What?
if uh if not good rain, yeah, maybe you not decide. <laughs>
Yeah, yeah. For, that's the only reason I do, because from big rain. Before it worked okay, no problem.
แต่ก่อนมันก็โอเค มันมีไม่มีปัญหา แต่หลังๆมามันมีมันมีฝนดีพ่อใหญ่ <laughs> ฝนดีเนาะค่ะเนาะ
No, when it get like this, even the, the din like this, yesterday, I,
Yeah. โอ้
mm,
really?
yes.
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะทุกคนมาเป็นอย่างเราตั้งตัดสินใจสิสิเฮ็ดถนนแบบเป็นทางการ เราเมือนอยู่นี่หมู่บ้าน แม่นติพ่อใหญ่ เรานำเรานำหมาค่ะทุกคน <laughs> เรานำหมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยสิเมือนอยู่นี่ระวังนี่เนาะค่ะเนาะนี่อ๋อนี่เอง สาเหตุที่สิเฮ็ดให้ถนนอ่า <laughs> จะได้เฮ็ดใหม่อ่ะ <laughs> โอ้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นมามือนี่คือจิตัดสินใจบ่ได้เนาะพ่อใหญ่ <laughs> เว้ากันตั้งโดนค่ะ ทุกคนกำลังหูความจริงเนาะค่ะเนาะว่า เราเมิน <laughs> เราเมินอยู่ตรงนี้ ตรงถนนนี่เนาะเราก็เลยสิตัดสินใจเฮ็ดถนนค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศนี่เด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้มีแดดค่ะ ทุกคนแต่ว่าเบิ่งว่า สิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะหมดมื้อนี่สิเป็นจังใดสิมีฝนบ่เนาะค่ะ สามียายเพ็ญเพิ่นก็ ก็ นี่แหละค่ะเพิ่นก็เช็คถนนใหญ่เลย หลังจากที่เพิ่นมื่นมื้อวานเนาะโอ้ยคุยตั้งโดนยายเพ็ญกำลังหูว่าเรามื่นเรากำลังบอก ค่ะ นี่แหละค่ะ เราเลยตัดสินใจอยากเฮ็ดถนนแบบเป็นทางการค่ะก็ดีใจเนาะค่ะเนาะค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะ ดีใจที่เราตัดสินใจเฮ็ดจักเทียเนาะก็คือสิเป็นพูดล่ะค่ะหมดหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ เบิ่งกันไปเนาะค่ะเนาะว่าเอ่อสิเป็นเดือนใดยามใดเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าก็ ก็คือสิจริงจังแล้วล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปก็ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะนะคะนี้ we have to say goodbye.
Yes, I will.
Yeah. คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Have a good day.
มา You too.
Take care.
Don't walk over there.
I have no, if it keep raining, I have no choice.
Make you accident. Okay, if walk walk slow.
I do.